ก็เจริญพรกับบรรดาศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายแขกที่มีเกียรติทุกคนทุกท่าน ที่พากันมามากหน้าได้ตาหลายบ้านได้จองสังเกตพอตะกี้นี่หุจักห้องหุจักห้อง ก็ได้พากันมา แสดงความเสียอกเสียใจ กับบรรดาลูกเต้าเหล่าหลาน ของพ่อคำปันดีมงคลที่ได้จากไปอย่างมีวันที่คืนมา ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมการร่วมงานในค่ำคืนนี้ ก็เป็นคืนที่สามของการตั้งบำเพ็ญกุศลศพของพ่อคำปันดีมงคลแล้วและเป็นคืนสุดท้าย ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะได้นำศีระร่างของพ่อคำปันดีมงคลนั้น ไปฌาปนกิจที่สุสาน บ้านจังกำ เจดีย์เดียมแล้วก็ปะเปอะในการสามที่ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีเจ้าภาพอันมีบรรดาลูกเต้าหลานเด่นญาติพี่น้องทุกคน ก็ได้ประกาศอาราธนานิมนต์ตัวอาตมาภาพ ได้มาเทศเทศนาธรรมคือกับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อจะได้นำเอาสาระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไปใช้ ในชีวิตประจำวันก็ดีไปบอกลูกบอกหลานก็ดี ไปสติเตือนอกเตือนใจตัวเก่าก็ตาม ก็เป็นเนื้อหาสาระของพระธรรมเทศนา ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เตียวเข้ามาตะกี้ก็ได้มีการคัดกรอง ตรวจ วัดไข้ ซึ่งก็เป็นนโยบายของทางสาธารณสุข ซึ่งจะต้องเข้มงวดในการที่จัดการจัดงานทุกที่ทุกสถานก็ต้องเป็นแบบนี้หมด ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเข้ามาแล้ว ก็ได้มาไหว้มาสาสุมาเยียบศีละร่างของพ่อคำปันดีมงคล ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคนเฮานั้นเกิดมาแล้วจะอยากดีมีจน จะรวยจะทุกข์ มันก็ตึกมุยะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เข้ามาในงานศพแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาฟังพระเจ้าเทศธรรม มาฟังพระสวดธรรม แล้วก็น้อมนำมายังมองดูดีดูยังปราสาทหลังงามก็ดี ตกแต่งไปด้วยดอกไม้ ใส่บรรจุลงงามๆหลายคนหลายท่านพอแล้วเนียงแถม ก็เหมาะดี พอมีฟุงมีไฟเรียบร้อย หลายสีหลายอย่าง ถามแล้วทุกคนทุกท่านมาในงานนี้อยากให้ได้ก็ก็ยังมาถึงเวลาเพื่อ ฝ่ายหัวกันหมด เพราะทุกคนกลัวตายมากันหมดศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะทุกคนคิด หน้ากากหมดเหมือนกัน ถ้าคนบอกให้ตายก็ต้องปิดหน้ากากแต่เราให้ตายก็ต้องเปิดหน้ากากนี่แสดงว่าเขายังมาให้ตายเพื่อ ว่าเอามาให้ตายเพื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายยังมาจากลูกจากหลานจากเต้าจากพี่จากน้องเพื่อ เขาก็พอเอาข้อคำปันดีมงคลนี่มาเป็น อนุสติเตือนอกเตือนใจเขา ว่า วันหนึ่งเขาจะต้องเป็นแบบข้อคำปันดีมงคลนี้แน่นอน วันนี้ วันมหาโชคมหาลาภห้าเจ็ด คงจะเสี่ยงกันหลายกับศพหอยพ่อคำปันดีมงคลนี่นะแปดสี่ มาได้สักคนเนี่ยพอถือท่าให้ลูกหลานส้มหายเสี่ยงไม่หักมันนะ ห้าเจ็ดก็ซ้ำอันนั่นนะ ห้าเจ็ดก็อันเจ็ดห้าก็อัน เพราะฉะนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมสาธุชนมาแล้วในงานศพ ศรัทธาต้องพอต้องกอยต้องแยงบอกว่าเอ๊ะพวกคำปันดีมงคลวันนี้คืนนี้ มีคนมาหลาย มีคนมานัก อาตมาเข้ามาแต่ที่รถจอดเป็นแหละรถเครื่อง แสดงว่าคนนัก อันนี้ก็เพราะอย่างศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เพราะคุณงามความดี เพราะบุญกุศลที่พ่อคำปันดีมงคลก็สร้างไว้ งานบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกล พ่อคำปันดีมงคลนี่ก็จะปันรถถีบไปหรอกอาตมาเคยหันอยู่ ปันรถถีบไปช่วยงานช่วยงาน เอามีดเน็บทางหลังเนี่ย เพื่อจะได้แต่งหั่นแต่งนี่หมูมานะคนสมัยก่อนเพื่อเป็นอัน จับตอกจับอย่างกาปันหั่นปันนี่ อันนี้ก็เพราะคุณงามความดีของพ่อคำปันดีมงคลทำให้คนมาหลายมากหน้าหลายตาอันนี้ก็ขออนุโมทนาด้วย กับตัววิญญาณของพ่อคำปันดีมงคลและก็แสดงความดีใจกับ ครอบครัวด้วยที่หันคนมาหลายมานัก ก็เพราะ บุญกุศลคุณงามความดีที่พ่อคำปันสร้างไว้เพราะฉะนั้นแล้วบรรดาลูกหลาน ญาติพี่น้องก็ดี ก็ต้องเอาพ่อคำปันดีมงคลนี้มาเป็นแบบเป็นอย่างเป็นเบ้าที่ดี เพราะพ่อคำปันเป็นเบ้าที่ดีแล้วเมื่อหล่อไปแล้วลูกหลานทุกคนก็จะต้องดี หันแล้วซึ่งคุณงามความดี หันแล้วซึ่งบุญกุศลที่สร้างไว้ไขว่าสร้างบุญสร้างกุศลนั้นไม่ได้เนี่ยศรัทธาญาติโยมหลายมันหันตอนเป็นตอนตายเนี่ย คนจะนั่งกันหลายแต่แม้จะมีโรคโควิดระบาดคนก็มาหลายอยู่ เพราะคุณงามความดีของพ่อคำปันดีมงคลเพิ่งสร้างไว้ ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การสร้างคุณงามความดีนั้นมันสร้างมันยาก บางคนว่าสร้างความดีเนี่ย สร้างได้คนก็มาหัน สร้างอะไรคนก็บ่ฮู้ผิดกับคนที่ลักเล็กขโมยน้อยนะหันกำเดียวแมบเดียว อันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคิดผิดไป นี่แหละมันจะมาตอบสนองเอาวาระสุดท้ายศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คุณงามความดีพ่อคำปันจะฝากไว้กับสถาบันจังกำแห่งนักและบ้านใกล้เคียงแห่ง จะก้าวจะควันหาเสียดายเพิ่นเพราะเป็นมีอย่างคนนั้นเพิ่นช่วยเหลือเพื่อไป บ้านเหนือบ้านใต้เข้าวัดเข้าวา ช่วยฝันก่อคอยดูแลอุปถัมภ์วัฒนธรรมวัดวาอาราม อันนี้ก็เพราะคุณงามความดีของเพิ่น คุณงามความดีเป็นสิ่งที่ประกาศให้คนทั้งหลายได้รู้ได้หัน บุญกุศลพ่อคำปันดีมงคลเมื่อหันลมหายใจจากไปแล้วท่านก็จะกอบจะกล้วยเอาติดเอาถั่วไปตามถั่วท่านไปสู่ในภพในภูมิที่ดี ภพภูมิที่ท่านจะต้องไปนั้นแน่นอนคือ วงสวงสวรรค์ชั้นฟ้า ในห้องใดก็ห้องหนึ่งซึ่งบุญกุศลนั้นจะต้องเป็นเตือนเป็นหนุนท่าน ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาแล้วมางานศพ ศพได้เรื่องอย่างกับเฮาห้อง บอกว่ามาแล้วช่วงนี้ยังแควนหน่อยคนก็คือใกล้กันการซุบซิบนินทาก็ไม่ค่อยมีเท่าใด ห่างกัน เมื่อห่างกันกาก็ตั้งใจฟังเงียบนิ่งนี่เป็นที่อนุโมทนาตัว ศรัทธาญาติโยมไปได้สาระสาระได้ประโยชน์ในการมาในงานศพหรือไปงานต่างๆด้วย อันนี้ก็ขออนุโมทนาด้วย ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะยากดีมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันทีไม่วันนี้หรือวันหน้าช้าหรือเร็ว ไปเหมือนกันหมดศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อย่างพ่อคำปันดีมงคลเนี่ยแปดสิบสี่ แปดสิบสี่แล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนั่งตรงนี้คิดว่าจะถึงก็ จะถึงเหมือนพ่อคำปันก็ บางคนนี่มาได้อาตมาก็ว่ามาถึงหัวตัวเก่าเนี่ย พออย่างนั้นผมไม่ได้เจ็ดสิบถึงดีได้หน่อย มาเต้าอีกพ่อก็ได้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะนั้นแล้วคุณกินบุญตานต้องรีบเซรูปสะรีบสร้าง รีบทำบุญ บ้านเหนือบ้านใต้มีการมีงานสร้างไว้เถอะคุณงามความดี อันนี้ก็ทางบ้านทางกำเราก็ขาดบุคลากรไปคนหนึ่งละในการจะเข้าวัดเข้าวาจ้างจักจ้างสาร อันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาในงานศพแล้วพิจารณาดู ถึงมรณสติ เขาจะต้องเปลี่ยนแบบนี้อย่างพ่อคำปันดีมงคลนี้แน่นอน พ่อคำปัน ท่านได้จากไปเพียงเพียงแต่ร่างกาย แต่คุณงามความดีท่านฝากไว้กับบ้านช่างกำนักเพราะนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาในงานศพแล้วก็จงได้พินิจพิจารณาเอา ก้อนไกเอาสาระที่เป็นประโยชน์ เป็นแก่นเป็นสาร มาในงานศพไม่ใช่ว่าเพื่อนไปก็ไปแต่เพื่อนอย่าใส่มือใส่วันไม่ใช่ เขาต้องตรองพอคิดพอว่าเขาจะต้องเป็นแบบนี้และจะเป็นเมื่อใดจะไปเมื่อใดเวลาไหน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเกิดยังกรรมบางทีอาจจะไม่ได้ตายที่นี่ก็ได้ ไปตายที่อื่นก็มี คนอื่นมาตายที่กรรมเขาก็มีเห็นนัก แล้วก็เวลาไหนยังหมหูเดือ ที่ไหนยังหมหูเดือสถานแต่ตายบ้านกันตายข้างถนนกันตายห้องยากันนี่ยังหมหูแน่ ยิ่งประเด็นนี้สมัยไม่ได้หันหน้าลูกหน้าเต้าไม่ได้หันหน้าญาติพี่น้องถ้าเป็นโควิดแล้วถ้าเสียชีวิตถ้าบ่รักษาสุขภาพบ่รักษาระยะห่างบ่รักษาตามที่คนบอกคนกล่าวเอออันนี้เขาตั้งในความไม่ประมาทเคยทำให้เขานั้นปลอดภัย พูดว่ากาดอย่าตก ถ้าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเคยดูมวยกาดตกมาได้กับก้านคอ กาดตกมาได้กับศอกเท่านั้นอ่ะเพราะนั้นแล้วมันมันหนีไปไหน อ่าเพราะนั้นแล้วเขาจะต้องพยายามตั้งกาดดีๆมันจะกรรมของนี้รู้สึกจะเบาบางไปพ่องละ ดีที่เลี่ยมนี้ก็เบาบางไปพ่องละ สองบ้านนี้รู้สึกจะนักแก่พ่อง <laughs> อ่าจะไปไหนมาไหนวันนอนวันวันงานกฐินมาจนบะมีสักอย่างเงียบปิ้งเย็นบ่อยก้อนก็บะมีลำก็บะมี เพราะนั้นแล้ว โลกาพยาธิ เราจะต้อง ตั้งในความไม่ประมาท เมื่อตั้งในความไม่ประมาทแล้วเราก็จะรอดพ้น เราก็จะสู้ด้วยกันได้ อันนี้ก็ขอฝากศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านไว้ตัวว่าเรามาในงานศพแล้ว ศพได้อย่างกำเฮาพ่องไม่ใช่ว่ากำเดียวก็เลี้ยงกับพ่อป๋าไม่ใช่นะ ก็เลี้ยงข้าวต้มไม่ใช่นะแต่เรามาแล้วเราขอกลัวว่า เปลี่ยนอนุสติเตือนอกเตือนใจเขาว่าพ่อคำปันดีมงคลนี้อายุแปดสิบสี่ปีท่านจากไป ด้วยวัยชราวัยแก่ท่านนักแก่แต่เขาจะถึงเตือนเพื่อนก็เขาคิดเอาว่าง่ายๆ เพราะนั้นแล้วมาในงานศพแล้วเขาจะต้อง พินิจพิจารณาดูเอาเปลี่ยนสาระสแกนแก่นเป็นสารไปรับต่อไป
นานิทิตา กิยาอันสังวันนานาจาห้องเหตุอันอันย่ออันแควเป็นธรรมคำสั่งสอนก็บังคมสมเร็จสาเด